กระบวนการจัดองค์การ การจัดแผนกงานและการประสานงาน กระบวนการจัดการองค์การ หนึ่ง การแบ่งงานกันทำ การระบุอย่างชัดเจนว่าองค์การจะต้องทำภารกิจหรืองานอะไรบ้างเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์การ เป็นขั้นตอนสำคัญลำดับแรกที่ต้องมีความชัดเจน สอง การจัดแบ่งแผนกงาน เป็นกระบวนการในการจัดตั้งแผนกงานหรือกลุ่มงานภายในระบบการบริหารเพื่อบรรลุเป้าหมายขององค์การ สาม การจัดแบ่งหน่วยงานย่อยในแต่ละแผนกงาน เป็นการพิจารณาว่าแต่ละฝ่ายหรือแผนกที่จัดแบ่งเป็นหน่วยงานตามหน้าที่ออกมา มีความจำเป็นจะต้องแบ่งย่อยเป็นหน่วยงานย่อยอะไรบ้าง สี่ การกำหนดตำแหน่งงานในแผนกงานแต่ละหน่วยย่อย เป็นการพิจารณาว่าตำแหน่งงานที่จัดจะต้องจัดให้มีในแผนกงานและหน่วยงานย่อยที่สำคัญๆมีตำแหน่งอะไรบ้าง ห้า การมอบหมายอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ เป็นกระบวนการของการมอบหมายกิจกรรมของงานและอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้คนใดคนหนึ่ง โดยเฉพาะในองค์การที่ถูกกำหนดเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายขององค์การ แปด การกำหนดระดับชั้นของการบังคับบัญชา เพื่อให้ทราบว่าใครในตำแหน่งระดับใดจะต้องรายงานขึ้นตรงกับตำแหน่งใด หรือใครเป็นผู้รับคำสั่งจากใคร การจัดแผนกงาน หลักการที่ใช้ในการจัดแบ่งแผนกงานที่ใช้กันเป็นพื้นฐานทั่วไปมีดังนี้ หนึ่ง หลักของความชำนาญเฉพาะด้าน การจัดแบ่งแผนกงานจะต้องสามารถบรรลุผลแห่งความชำนาญเฉพาะด้านได้อย่างแท้จริง เพื่อใช้ประโยชน์ด้านความได้เปรียบทางการแข่งขัน สอง หลักของการควบคุม การจัดแบ่งแผนกงานควรมีความชัดเจน โดยเขียนเป็นพันธกิจที่แสดงความรับผิดชอบและหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติอย่างเป็นทางการว่าหน่วยงานที่จัดแบ่งไว้มีหน้าที่ความรับผิดชอบ และหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติอย่างเป็นทางการว่าหน่วยงานที่จัดแบ่งไว้มีหน้าที่และความรับผิดชอบและอำนาจหน้าที่อย่างไร สาม หลักของการประสานงาน การจัดแบ่งแผนกงานไม่ควรให้เกิดความซ้ำซ้อนและควรจัดกลุ่มงานที่เอื้อให้เกิดการประสานงานระหว่างแผนกที่แตกต่างกันได้โดยง่าย สี่ หลักของการประหยัด การแบ่งแผนกงานต่างๆในองค์การควรคำนึงถึงความประหยัดด้านต้นทุน ห้า หลักด้านสังคม มนุษย์เป็นสัตว์สังคมและให้ความสำคัญกับนัยยะหรือบริบทเชิงสังคมอย่างมาก ในปัจจุบันการจัดแบ่งแผนกงานจึงต้องคำนึงถึงสิ่งที่เป็นบริบทด้านสังคมด้วย หก หลักของความยั่งยืน องค์การจะต้องคำนึงถึงวิธีการต่างๆที่จะทำให้ความยั่งยืนเกิดมีขึ้นกับองค์การ โดยทั่วไปการจัดแผนกงานจะยึดแบบแผนหรือเกณฑ์การแบ่งอันเป็นที่นิยมโดยทั่วไปดังนี้ หนึ่ง การจัดแผนกงานด้วยเกณฑ์หน้าที่ หน้าที่ภารกิจขององค์การธุรกิจที่จะต้องจัดทำ ส่วนใหญ่ประกอบด้วย การผลิต การตลาด การเงิน และการจัดงานบุคคล สอง การจัดแผนกงานด้วยกระบวนการ เป็นการจัดแผนกงานตามขั้นตอนของการทำงาน ส่วนใหญ่จะพบในอุตสาหกรรมการผลิตต่างๆ สาม การจัดแผนกงานด้วยผลิตภัณฑ์ จะจำแนกผู้มีทักษะเฉพาะกิจให้ปฏิบัติงานเฉพาะด้านนั้น เป็นการส่งเสริมผู้ปฏิบัติงานให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น สี่ การจัดแผนกงานด้วยลูกค้า เป็นการแบ่งแผนกงานตามประเภทลูกค้าที่มาติดต่อธุรกิจกับองค์การ จะพบเห็นโดยทั่วไปว่าอุตสาหกรรมบางแห่งมีสายผลิตภัณฑ์มากชนิด มักจัดฝ่ายขายตามประเภทลูกค้าใหญ่ๆ ห้า การจัดแผนกงานด้วยพื้นที่ ในกรณีที่องค์การธุรกิจมีขอบข่ายงานครอบคลุมพื้นที่กว้างขวาง การจัดแผนกงานจึงแบ่งเขตตามความรับผิดชอบออกตามพื้นที่ ส่วนใหญ่จะเป็นกิจการด้านอุตสาหกรรมหรือการค้าส่งขนาดใหญ่ การประสานงาน ความสำคัญของการประสานงาน หนึ่ง เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าผู้ปฏิบัติงานทุกคนหรือทุกองค์การได้ทราบและเห็นเป็นส่วนร่วมแล้ว จะช่วยส่งเสริมการประสานงานได้มาก สอง ประหยัดเงินและเวลา การประสานงานที่ดีจะช่วยตัดปัญหาการปฏิบัติงานซ้อนกัน ซึ่งจะทำให้ไม่สิ้นเปลืองกำลังคนและกำลังเงิน และไม่เสียเวลาโดยใช่เหตุ สาม ลดปัญหาการขัดแย้งระหว่างบุคลากรในการปฏิบัติงานร่วมกัน ความเห็นหรือประโยชน์ซึ่งแต่ละบุคลากรหรือแต่ละองค์การนั้น ถ้ามีความคิดเห็นไม่ตรงกันกับวัตถุประสงค์ที่วางไว้ร่วมกันนั้น อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างกันได้ และส่งผลต่อความเสียหายแก่งาน แต่ถ้าบุคลากรมีการประสานที่ดีแล้ว จะช่วยให้บุคลากรที่มีความเห็นและมีความเข้าใจในหน้าที่ของแต่ละฝ่ายหรือแต่ละแผนกร่วมกัน ก็จะนำไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จของงาน หลักการประสานงาน หนึ่ง การประสานงานจะต้องปฏิบัติตามนโยบายและวัตถุประสงค์ขององค์การให้สอดคล้องกัน สอง การประสานงานควรจัดให้เป็นระบบทั้งการประสานงานจากบนลงล่างและจากล่างสู่บน ตลอดจนการประสานงานในระดับเดียวกัน สาม กระตุ้นให้บุคลากรในองค์การมีความเต็มใจในการที่จะประสานงานและร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สี่ การกำหนดตัวเครื่องมือการสื่อสาร วันเวลาและสถานที่ โดยยึดหลักว่าการติดต่อประสานงานที่ดีช่วยให้การปฏิบัติงานต่างๆเป็นไปด้วยความราบรื่น วิธีการประสานงาน หนึ่ง กำหนดแผนงานหรือโครงการปฏิบัติงานสำหรับพนักงานทุกคนในหน่วยงาน สอง ให้พนักงานทุกคนในองค์การได้เข้าใจแผนงานหรือโครงการทั้งหมดหรือบางส่วนที่จำเป็น และแผนการขององค์การ รายละเอียดของงานและบุคคลและหน่วยงานให้ชัดเจน สาม การสร้างแนวความคิดปลูกจิตสำนึก การปรับปรุงพัฒนาการปฏิบัติงานด้วยความสมัครใจ สี่ การประสานงานกับแนวความคิดของผู้บริหารที่มีลักษณะความเป็นผู้นำที่แตกต่างกัน การประสานงานจึงขึ้นอยู่กับแนวคิดของผู้บริหารเป็นสำคัญ แบ่งออกดังนี้ สี่จุดหนึ่ง ผู้บริหารที่ยึดอำนาจและแนวคิดของตนเป็นหลัก ผู้บริหารจะใช้วิธีการประสานงานโดยการออกคำสั่งให้ปฏิบัติการประสานงาน จึงเป็นเพียงการรับคำสั่ง ไม่มีการแสดงความคิดเห็นหรือข้อโต้แย้งใดๆจากพนักงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชา สี่จุดสอง ผู้บริหารที่ยึดแนวความคิดที่ว่าการบริหารคือการบริหาร ผู้บริหารจะให้รูปแบบการประสานงานที่อำนวยความสะดวกต่างๆในการทำงานให้แก่พนักงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชา ในขณะเดียวกันก็จะรับฟังความคิดเห็นความริเริ่มของผู้ใต้บังคับบัญชา สี่จุดสาม ผู้บริหารที่วางตนเฉย เป็นลักษณะจะปล่อยปละละเลยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำงานกันเองตามความสมัครใจ การประสานงานจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับความพอใจและความเอาใจใส่ของผู้ใต้บังคับบัญชา ทำให้การปฏิบัติงานล่าช้าและกระทบกระเทือนต่อแผนงานที่วางไว้ขององค์การ ปัญหาในการประสานงาน หนึ่ง การเสียสละ ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปัน ให้ความรู้ ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติหน้าที่หรือการแสดงความคิดเห็น การมีส่วนร่วม การแก้ไขปัญหา ข้อมูลในการทำงาน ความจริงใจต่อกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง ยังมีการปฏิบัติต่อกันน้อย จึงเป็นเหตุให้การประสานงานในการปฏิบัติหน้าที่ในด้านต่างๆไม่ประสบผลสำเร็จ สอง การใช้ภาษาในการสื่อสารระหว่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการพูดด้วยถ้อยคำหรือปฏิบัติอย่างสุภาพ ไพเราะอ่อนหวาน อย่างมีประโยชน์กับเพื่อนร่วมงานด้วยความจริงใจ ยังมีการปฏิบัติต่อกันน้อย เนื่องจากบางครั้งมีการใช้คำพูดที่หยาบคาย โกหกส่อเสียด จึงเป็นเหตุให้การประสานงานในการปฏิบัติหน้าที่ในด้านต่างๆไม่ประสบผลสำเร็จ สาม การประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจ การให้ข้อเสนอแนะ ข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะได้รับการร้องขอหรือไม่ก็ตาม ยังมีการปฏิบัติต่อกันน้อย มีอคติต่อกัน จึงเป็นเหตุทำให้เกิดปัญหาในการปฏิบัติงานร่วมกัน สี่ การประพฤติปฏิบัติตนขาดความเสมอต้นเสมอปลาย มีความเหลื่อมล้ำกัน แบ่งแยกแบ่งกลุ่ม เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของงานอยู่หรือเรื่องส่วนตัวก็ตาม